สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ โพลีน พาวเวอร์ จำกัด มหาชน พลังงานทดแทนสะอาดและสีเขียว Clean and Green Renewable Energy
ดินดี รากกระจาย ขยายลำต้น ด้วยปุ๋ยอินทรีย์เม็ดถ้ำค้างคาวตา ที พี ไอ อุดมไปด้วยจุลินทรีย์และธาตุอาหาร ที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับพืช และปริมาณไส้เดือนในดิน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวค่ะ รายการคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวจะนำเนื้อหาสาระความรู้ความเป็นมาเป็นไปเกี่ยวกับเรื่องของดวงดาว ในวิชาโหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ และศาสตร์อื่นๆที่เกี่ยวเนื่องกัน ละไม้คล้ายคลึงกันมาเล่าสู่กันฟังเป็นประจำทุกวันเสาร์และอาทิตย์ เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมิค่ะ วันนี้ท่านอาจารย์ดรภิญโญพงษ์เจริญท่านติดภารกิจ ได้มอบหมายให้แอนนาสุภัสสรสีงามมาทำหน้าที่ผู้ดำเนินรายการแทนค่ะ แน่นอนค่ะ วันนี้ก็มีอาจารย์รับเชิญค่ะ คนเดิมคนเก่ามาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดวงดาวค่ะ ต้อนรับอาจารย์กริ่งค่ะ อาจารย์เอมิกาสุทธินันท์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะอาจารย์ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
อ่า นะคะ มาให้ความรู้กันเหมือนเดิมนะคะ ก็เดือนนี้เป็นเดือน เอ่อแห่งความน่ายินดีนะคะเทศกาลตรุษจีนนะคะเทศกาลตรุษจีน
ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็วาเลนไทน์ก็เดือนนี้ด้วยนะคะ
วาเลนไทน์ด้วยใช่ค่ะ
อ่าวาเลนไทน์มีสองเทศกาลเนาะก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
ก็ดูแล้วเป็นเทศกาลที่ส่งความสุขนะคะ มีความสุขความสมหวังนะ ก็ขอให้เป็นส่วนมากแล้วกันนะคะ ก่อนที่เราจะพูดคุยกันค่ะ เรามาดูตำแหน่งดวงดาวบนท้องฟ้าวันนี้กันสักนิดนึงค่ะ ตำแหน่งดวงดาววันนี้นะคะ พระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีกุมนะคะ กลุ่มดาวคนแบกหม้อน้ำค่ะ ในระยะ หนึ่งองศาห้าสิบสี่ลิบดา มาตรฐานได้ตำแหน่งปาลเกษตรค่ะ ถัดไปนะคะที่กลุ่มดาวปาคู่ค่ะ ราศีมีนนะคะ มีพระจันทร์นะคะ โคจรอยู่ที่ แปด องศา ยี่สิบสี่ ลิบดานะคะ มาตรฐานก็ได้เทวีโชคค่ะ ถัดมาค่ะที่ราศีเมษนะคะ กลุ่มดาวแพะ กลุ่มดาวแกะนะคะ ก็ยังมีพระเคราะห์ร่วมและกลุ่มกันก็คือพระอังคารแล้วก็มฤตยูค่ะ พระอังคารอยู่ที่ ยี่สิบห้า องศา แปด ลิบดา มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรค่ะ ส่วนมฤตยูอยู่ที่ ยี่สิบ องศา ห้าสิบเจ็ด ลิบดานะคะ มฤตยูเป็นอากาศธาตุค่ะ อยู่ราศีธาตุไฟเนี่ยได้ มาตรฐานหรือได้ตำแหน่งค่อนข้างที่จะเข้มแข็งเทียบเท่ากับมหาอุดค่ะ ถัดมาค่ะที่กลุ่มดาวโคนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ยังมีพระเคราะห์ฉายาอย่างราหูนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ด องศา สามสิบเจ็ด ลิบดา มาตรฐานได้ตำแหน่งนิจค่ะ ถัดมาค่ะเว้นว่างกันมา เจ็ด ราศีเลยเหมือนกันนะคะ ก็มีพระเคราะห์ฉายาอีกเหมือนกันคือเกศสยามนะคะ เกศสยามนะคะ อยู่ที่ สิบหก องศา ยี่สิบสี่ ลิบดาในกลุ่มดาวแมงป่องนะคะ ราศีพิจิกนะคะ อยู่ที่ เอ่อ สิบหก องศา ยี่สิบสี่ ลิบดานะคะ มาตรฐาน เอ่อ ต่ำสุดค่ะ เทียบเท่ากับได้ตำแหน่งนิจนะคะ อยู่ที่ราศีธาตุน้ำนะคะ เป็นวิญญาณธาตุนะคะ ของราศี เอ่อ ของพระเกศนะคะ ถัดมาค่ะ ราศีสุดท้าย ราศีที่มีดาวคือราศีมังกรหรือมกรนะคะ กลุ่มดาวแพะทะเลนะคะ ยังมีพระเคราะห์ร่วมและกลุ่มกันสี่องค์ก็คือพระพุธพระฤหัสบดีแล้วก็พระศุกร์พระเสาร์นะคะ สี่องค์นะคะ ถือว่าเป็นพระเคราะห์ใหญ่นะคะ เริ่มกับพระเคราะห์เล็กก่อนนะคะ พระเคราะห์วงในก็คือพระพุธนะคะ อยู่ที่ เจ็ด องศา สี่ ลิบดานะคะ โคจรแบบปกติแล้วคือเดินหน้าแล้วนะคะ เอ่อ ก็ดีใจด้วยนะคะ สำหรับ สำหรับหลายๆคนนะคะ ที่พระพุธเดินหน้าสักทีนะคะ พระพุธอยู่ที่ เจ็ด องศา สี่ ลิบดานะคะ ในราศีกลุ่มดาวแพะทะเลค่ะ แล้วก็พฤหัสบดีนะคะ อยู่ที่ ยี่สิบ องศา สิบห้า ลิบดา มาตรฐานได้ตำแหน่งนิจค่ะ ส่วนพระศุกร์นะคะ อยู่ที่ สิบเก้า องศา ยี่สิบสี่ ลิบดานะคะ เอ่อ มาตรฐานได้ตำแหน่งเทวีโชคค่ะ แล้วก็สุดท้ายพระเสาร์นะคะ มาตรฐานได้ตำแหน่งเกษตรนะคะ อยู่ที่ แปด องศา สิบเก้า ลิบดาค่ะ ก็นี่ก็เป็นพระเคราะห์ที่โคจรอยู่ที่ท้องฟ้าแถบกลางนะคะ สมโภชโดยคัมภีร์สุริยาตณเวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาค่ะ ก็เห็นว่าดาวก็ยังอยู่
ก็ยังกระจุกอยู่ค่ะ
เอ่อ
ค่ะ
แถบ แถบฟ้าเดียวนะคะเอ่อ
ค่ะ
แถบฟ้าเดียวตั้งแต่พิจิกจนถึงพฤษภนะคะเจ็ด
ใช่ค่ะ
ราศีนะคะ อ่ะ วันนี้เราจะมาคุยนะคะ คนราศีตุลเนี่ยนะ ตั้งใจรอนะคะ ว่าเออจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ
ค่ะ
วันนี้ก็จะคุยกันถึงราศีตุลนะคะ แล้วก็ชาวราศีตุลนะคะ แน่นอนเหมือนเดิมค่ะ การดูนะ การดูว่าชาวราศีกับลัคนาราศีค่ะอาจารย์คะ
ค่ะ
ดูแบบไหนอย่างไร
ค่ะ เริ่มที่ชาวราศีก่อนนะคะ
ค่ะ
ชาวราศีก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนะคะ ไปจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนค่ะ อันนี้โดยประมาณนะคะ
ค่ะ
ถ้าไม่ทราบเวลาเกิด แล้วก็เกิดอยู่ในช่วงนี้เนี่ยค่ะ เราก็จะทราบว่าเราจะเป็นชาวราศีตุลนะคะ เพราะว่ามีพระอาทิตย์สถิตอยู่ที่ราศีตุลนะคะ ส่วนท่านที่ทราบเวลาเกิดเนี่ยค่ะ เราก็จะได้จากวันเดือนปีเวลานะคะ แล้วก็จังหวัดที่เกิดสถานที่เกิดเนี่ยค่ะ มาคำนวณหาลัคนานะคะ ซึ่งจะเป็นจุดที่ค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าแม่นยำกว่า จะเกิดวันไหนเดือนไหนปีไหนก็ได้ แต่ว่าพอเราได้เวลามาคำนวณหาลัคนาค่ะ
อืมค่ะ
ค่ะ
ในหนึ่งวันเนี่ยได้หมดค่ะทั้งทั้งสิบสองราศีเพราะฉะนั้นเนี่ยลัคนาเนี่ยเป็นเป็นจุดที่แบบสำคัญนะคะแต่ก็ถ้าไม่รู้จริงๆก็ชาวราศีก็ดูได้นะใช้ได้นะคะ
ใช่ค่ะ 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 ค่ะ
เอ่อแต่ว่าการวางนะคะการวางการดูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็บ่งบอกได้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะบ่งบอกได้เช่นกันค่ะ
อ่านะคะ อ่าคราวนี้เรามาดูว่าราศีตุลเนี่ยจะมีบุคลิกท่าทางนิสัยใจคอรูปพรรณสันฐานแบบไหนคะอาจารย์พิจารณาแบบไหนบ้างคะ
ราศีตุลเนี่ยค่ะ สัญลักษณ์ประจำราศีเนี่ยจะเป็นกลุ่มดาวรูปคันชั่งนะคะ
อ่า
ค่ะ กลุ่มดาวรูปรูปคนถือคันชั่งเนี่ยค่ะ เราจะบ่งบอกถึงความยุติธรรมค่ะ คนราศีตุลเนี่ยจะเป็นคนที่ชอบความยุติธรรมนะคะ แล้วก็ชอบความซื่อสัตย์ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีระเบียบเรียบร้อยนะคะ ราศีตุลหมายถึงความมีสมดุลนะคะ คนนี้จะเป็นคนที่ถ้าพูดถึงรูปร่าง รูปร่างจะค่อนข้างสมบูรณ์สมดุลนะคะ แล้วก็จะสมบูรณ์ตอนเมื่ออายุเริ่มเยอะขึ้นนะคะ อันนี้ก็จะเริ่มดูสมสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ธาตุประจำราศีค่ะอาจารย์
ค่ะ
ราศีตุลเนี่ยธาตุประจำราศีเป็นธาตุลมค่ะ แบบจรราศีนะคะ หรือที่เราเรียกว่าเป็นแม่ธาตุนั่นเองนะคะ
อืม อืม
ฉะนั้นคนราศีตุลเนี่ยค่ะจะค่อนข้างที่จะมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะ แล้วก็ทำอะไรรวดเร็วว่องไวสมกับเป็นธาตุลมนะคะอาจารย์ พูดจาปฏิสัมพันธ์อะไรค่อนข้างดีค่ะ
อืม
นะคะ แล้วก็ดาวประจำราศีค่ะ ดาวประจำราศีหรือดาวประจำตัวเนี่ยค่ะ คือดาวศุกร์ค่ะ ดาวศุกร์เนี่ยความหมายของดาวศุกร์เนี่ยก็คือความรักนะคะ กิเลสตัณหาต่างๆนะคะ เขาเรียกว่าเป็นศุกร์เป็นดาวแห่งโลกียะใช่ไหมคะอาจารย์
อืม
ค่ะ
ค่ะ
ก็คนราศีนี้เมื่อนำความหมายทั้งหมดเนี่ยค่ะมารวมกันเนี่ยค่อนข้างที่จะเรียกได้ว่าไปไหนเนี่ยมีแต่คนรักใคร่ค่ะอาจารย์ค่ะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็เข้ากับคนง่าย
อืม
ทำงานเกี่ยวกับเรื่องการติดต่อประสานงานกับคนเยอะๆ ทำอะไรคล่องแคล่วว่องไวค่ะอาจารย์ แต่ก็ข้อเสียก็มีนะคะ ข้อเสียก็คือว่าบางทีทำอะไรรวดเร็วไปหน่อยก็อาจจะมีการผิดพลาดได้บ้าง แล้วก็ตัดสินใจอะไรโลเลนิดนึงด้วยความที่ตัวเองเป็นธาตุลมอะค่ะ บางทีก็จะมีเอ๊ะไม่แน่ใจบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
ค่ะก็สรุปว่านะคะคนราศีตุลนะคะเป็นราศีแม่ธาตุนะคะแบบจรราศีนะมีดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวนะสรุปว่าขมวดได้ว่านะดาวธาตุลมเนี่ยธาตุลมเราถ้าเรามองง่ายๆเป็นการเคลื่อนไหวนะบ่งบอกถึงเรื่องการสติปัญญาไหวพริบนะคะเอ่อแล้วก็ความคิดการติดต่อเพราะฉะนั้นเนี่ยคนธาตุลมเนี่ยจะเก่งหรือว่าจะดีเด่นในเรื่องของการพูดคุยความคิดวางแผนการเข้ากลุ่มคนเนี่ยค่อนข้างดีนะคะอาจารย์บอกแล้วดาวศุกร์นะศุกร์เป็นเรื่องของ
ค่ะ
ศิลปะดนตรีความรักการแต่งเนื้อแต่งตัวความสวยความงามต่างๆนะคะอันนี้ขึ้นอยู่ในหมวดของดาวศุกร์ทั้งหมดก็สรุปว่าคนราศีตุลเนี่ยก็จะชอบในเรื่องของความสวยงามการติดต่อการพูดคุยนะคะแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดไหวพริบดีนะคะก็แน่นอนว่าเป็นคนที่รักความยุติธรรมเนื่องจากสัญลักษณ์ราศีเนี่ยเป็นคนถือคันชั่งนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ก็ยุติธรรมตามเหตุและผลนะคะตามที่เขาเรียกว่าอะไรนะตัวบทกฎหมายรักความยุติธรรมนะคะแล้วก็พูดในตามเหตุและผลความน่าเชื่อถือนะคะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรแอบอ้างไม่ได้
ใช่ค่ะ
ต้องมีเอ่อ สิ่งที่ยืนยันได้นะคะเป็นเรื่องของเอ่อความรับผิดชอบการถูกผิดต่างๆที่เราสามารถที่จะมองได้นะคะอันนี้เป็นคนราศีตุลนะคะเพราะเพราะฉะนั้นคนราศีตุลแบบอยู่จรราศีเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่แกนทวารแม่ธาตุพวกนี้จึงเก่งมากในเรื่องของไหวพริบสติปัญญาเฉลียวฉลาดนะคะเออยอมเลยอ่ะในเรื่องของธาตุลมนะคนธาตุลมเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของไหวพริบถ้าใครมีเพื่อนธาตุลมเนี่ยให้อยู่แนวหน้าได้นะการติดต่อการแก้ไขปัญหาถือว่าดีนะ
ค่ะ ใช่ค่ะสติปัญญา ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
การใช้งานหรือว่าการที่แบบแหมเพื่อนเราจะอยู่ในหน่วยไหนดี
ใช่ค่ะ
ให้เป็นหน่วยติดต่อเลย
คือ คือเป็นคนที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้ดีด้วยค่ะ
นะคะ
ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นเนี่ยคนธาตุลมนะเก่งนะเราก็อยากจะดูว่าตอนนี้คนธาตุลมหรือคนราศีตุลดีกว่าธาตุลมจะมีทั้งสามธาตุนะเอ่อมีสามราศีไม่ใช่สามธาตุธาตุเดียวแต่มีสามราศีเพราะฉะนั้นธาตุลมตอนนี้นะคะที่ราศีตุลเป็นจรราศีนะคะแล้วก็เป็นแม่ธาตุนะคะตอนนี้ดาวประจำตัวนะคะเมื่อสักครู่นี้ขานดาวไปแล้วว่าดาวศุกร์นะครับดาวประจำตัวของราศีตุลอยู่ที่ราศีมังกรหรือมกรนะคะอยู่ร่วมกันถึงสี่องค์เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้คนราศีตุลเป็นอย่างไรบ้างนะคะณช่วงนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ พอ พอดาวประจำตัวมีดาวดวงอื่นมากุมอยู่ด้วยเยอะเนี่ย ก็ต้อง เราก็ต้องอ่านแยกไปเป็นเรื่องๆอะนะคะอาจารย์ว่าแต่ละดาวแต่ละองค์เนี่ยมาจากภพเรือนไหนบ้างนะคะ
ค่ะ
ทีนี้พอเราเริ่มจากดาวประจำตัวที่เป็นดาวศุกร์เนี่ยค่ะ ก็ต้องบอกว่าตัวเองไปอยู่ภพพันธุนะคะ ตัวเองก็ต้องไปเกี่ยวข้องภพพันธุเนี่ยหมายถึงกับครอบครัวก็ได้นะคะ หมายถึงบ้าน หมายถึงรถ หลักทรัพย์ หมายถึงแม่ก็ได้ค่ะนะคะ แล้วก็หมายถึงที่ดินต่างๆที่มีนะคะ แสดงว่าตัวของเจ้าชะตาช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีตุลเนี่ย ก็ต้องไปสัมพันธ์เกี่ยวกับช่วงนี้อาจจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับคนในครอบครัว หรือว่าท่านใดที่มีการติดต่อประสานที่จะมีการได้หลักทรัพย์ ได้บ้านได้รถ อันนี้ก็มีเกณฑ์ที่จะได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ รา อ่า ราศีตุลเนี่ยค่ะ ดาวศุกร์เนี่ยไม่ได้มาจากตัวลัคนาองค์เดียวนะคะ
ค่ะ
มาจากอีกภพเรือนหนึ่งด้วย ซึ่งเป็นภพมรณะค่ะ
ค่ะ
มรณะเนี่ยหมายถึงการแปรสภาพ มรณะหมายถึงการจบจากสิ่งหนึ่ง เพื่อเริ่ม เริ่มต้นใหม่สิ่งหนึ่งนะคะ หมายถึงการป่วย การตายนะคะ แสดงว่าช่วงนี้นอกจากที่เราจะไปสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัว ไปสัมพันธ์เกี่ยวกับ อ่า เรื่องบ้านเรื่องรถต่างๆแล้วเนี่ย ก็ต้องระวังเรื่องว่าตัวเองจะป่วยด้วยเช่นกันค่ะอาจารย์
อืมค่ะ
แล้วก็คนในครอบครัวก็ต้องระวังเรื่องคนในครอบครัวป่วยด้วย
อ่า นะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้นะคะ ราศีตุลดาวประจำตัวอยู่ในภพพันธุก็สนใจครอบครัวมากเป็นพิเศษ ก็จะต้องมีเรื่องวุ่นวายอยู่กับในครอบครัว
ใช่ค่ะ
เรื่องบุคคลแล้วก็เรื่องบ้านนะคะ อ่า บุคคลบอกว่ามีเกณฑ์ป่วย เจ็บไข้ได้ป่วยตัวเองด้วย อ่า ญาติพี่น้องด้วย อ่า อย่างที่อาจารย์กริ่งบอกนะ เพราะฉะนั้นนะพอเนื่องจากบุคคลแล้วเนี่ยก็ต้องดูในเรื่องของตัวบ้านด้วย เพราะฉะนั้นตัวบ้านปุ๊บก็ต้องอาจจะมีในเรื่องของการซ่อมแซมปรับปรุงแก้ไขอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะ
ก็ดูนะคะ
ค่ะ
ทั้งบุคคลแล้วก็ข้าวของเครื่องใช้นะคะ อ่า เราก็จะเห็นว่าอันนี้เป็นดาวหนึ่งที่ว่าที่บอกว่ามีการปรับปรุงเพราะว่าดาวศุกร์เนี่ยก็มาจากเรือนมรณะด้วยนะ ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของ
ใช่ค่ะ
เอ่อ สิ่งที่อยู่อาศัย แต่ว่าไม่ได้อยู่องค์เดียวไงคะ
ค่ะ
อีกองค์หนึ่ง
คือ คือตอนนี้เดี๋ยวขอขยายนิดนึงว่าดาวศุกร์เนี่ยมาจากมรณะด้วย แล้วก็มาอยู่ที่ราศีมังกรเนี่ยที่ดาวเจ้าเรือนเป็นพระเสาร์เนาะ
ค่ะ ค่ะ
พอดาวศุกร์เนี่ยมาอยู่เรือนเสาร์เนี่ยแน่นอนค่ะ การเปลี่ยนแปลงการปรับปรุงอะไรเนี่ยต้องมี โดยเฉพาะถ้าเมื่อสักครู่ที่อาจารย์พูดถึงเรื่องบ้านเนี่ยค่ะ ระบบน้ำ อ่าเรื่องระบบน้ำต่างๆเนี่ยค่ะ
<laughs>
ให้ดูไว้เลย ถ้าเกิดค่าน้ำขึ้นขึ้นเนี่ย
อืม
น้ำบ้านท่านอาจจะรั่วก็ได้นะคะ
อ่า นะคะ
ค่ะ
อันนี้คือพระเสาร์แล้ว อันนี้ไปแบบว่าพระศุกร์เนี่ยพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวประจำตัวนะ
พระเสาร์ ใช่ค่ะมาอยู่เรือนเสา
แล้วก็ไปอยู่ที่เรือนพันธุ
ค่ะ
พอดีว่าเจ้าเรือนพันธุเนี่ยก็คือพระเสาร์นะแล้วตอนนี้พระเสาร์เป็นเกษตรอยู่ด้วยพระเสาร์เป็นดาวบาปประเคราะห์อาจารย์กิ่งก็เลยบอกว่าเรื่องระบบน้ำใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ค่ะ แน่นอนค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วในบ้านจะเป็นยังไงอีกไหมคะ พระเสาร์อยู่เป็นเกษตรอย่างนี้
คือระบบน้ำด้วยหนึ่ง แล้วก็ต้องระวังเรื่อง อ่า ความรกต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์ ก็ต้องคอยดูแลปัดกวาดเช็ดถูให้สะอาดนะคะ แล้วก็อย่าปล่อยให้รก
อืม
อย่าปล่อยให้มืดค่ะอาจารย์
อ๋อ นะคะ
ค่ะแล้วก็จะได้มีโชคมีลาภกันเนาะ ตอนนี้ก็ช่วงชีวิตตรุษจีนพอดีค่ะค่ะ
อ่า อ่า นะคะ ก็ อ่า อ่า เขาเรียกว่าตกแต่งบ้านปรับปรุงบ้านเพื่อรับโชคลาภนะคะ
ใช่ค่ะ
เอ่อ ก็ให้บ้านสว่างไสวไว้ เพิ่มเติมคือที่บอกว่าที่อาจารย์บอกว่าให้บ้านเนี่ย เพราะเสาเนี่ยเป็นดาวบาปประเคราะห์องค์ใหญ่นะคะ แล้วก็เป็นประธานฝ่ายบาปประเคราะห์
ค่ะ
ลักษณะของเสาคือมืดมืดครึ้มครึ้มนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่ารกรุงรัง เป็นอะไรที่ เอ่อ ไม่ค่อยมีแสงสว่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราเนี่ยจะต้องให้เสา คือเสาเนี่ยเป็นเกษตรอยู่ตรงนี้สองปีครึ่งอยู่แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วเราจะปล่อยให้บ้านมืดทึบรกเนี่ยมันก็แบบเขาเรียกอุดอู้เนาะ
ใช่ค่ะ
อบแล้วก็เขาเรียกว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับบ้าน
ค่ะ
แล้วก็ไม่ค่อยดีกับสุขภาพ เพราะฉะนั้นเนี่ยหลักการแก้มีง่ายๆอย่างที่อาจารย์บอกนะคะ ก็คือปรับปรุงบ้านให้บ้านสว่างซะ อย่าให้รกมืดครึ้มนะคะ แล้วก็ปล่อยให้แสงผ่านนะให้บ้านแบบสดชื่นให้มีอากาศผ่านมีแบบอะไรเงี้ยทำให้บ้านเนี่ยจากมืดครึ้มจากอบอ้าวอะไรเงี้ยให้มันมีแสงสว่างแล้วก็ให้มีเขาเรียกว่าระบบอากาศถ่ายเทได้ดี
ใช่ค่ะ
บ้านเราก็สดชื่นแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นการปรับเปลี่ยนบ้านเพื่อที่จะต้อนรับแล้วก็สุขภาพดีขึ้นนะคะ เดี๋ยวเหลือดาวอีกสององค์จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ